นี่คือการกินอยู่อย่างไทย กินไปกับแม่เฒ่า <laughs> ขนมปังเนยนะครับ นะฮะ นี่คือ เอ่อผู้ที่มีมารยาทดีนะฮะ กินแบบนี้เหรอหืมเลอะเทอะเลยเนี่ยเต็มมือเลยดูดิ เนยเลอะเต็มมือเลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยดี
อร่อยดี
หวานดี
<laughs> หวานดี ชอบไหม ชอบไหมคะ
จ้ะจ้ะ
ชอบกินเยอะๆนะ
จ้ะ
จะเออกินอยู่
เอาให้เยอะๆนะ
เอาให้เยอะๆอยู่แล้ว โอ้โห กลัวไม่ให้เยอะนะครับ เอาให้เยอะๆนะ เอากินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อน อืม กินแบบไม่เท่านะ กินขนมเนย เลอะเต็มเลย อืม อร่อยดี